สวัสดีจ้ามาพบมาพ้อกับแม่เอ็มม่าอีกแล้วเด้อ เบิ่งมื้อนี้คือเป็นกุลสตรีแต่พี่น้องนั่งพับเพียบแหม ต่อไปก็จะนั่งขัดสมาธิอยู่เด้อเพราะว่าแบบนั่งพับเพียบนี่คือมันไม่เหมาะกับหน้าตาแม่เอ็มม่านะพี่น้องเพราะว่าหน้าตาแม่เอ็มม่า เป็นสาวที่แบบดูเปรี้ยว เสียวไม่ใช่เปรี้ยวเซ็กซี่เนาะจ้ะเนาะเสียวนี่เอาไว้ก่อนตอนเย็นก่อนตอนนี้แม่เอ็มม่า ตื่นบ่ได้ดุนแล้วจ้ะพี่น้องแต่ก็แปรงฟันกินกาแฟหมดไปแล้วแก้วนึงอันนี้แก้วที่สองจ้ะ มื้อนี้ก็จะมาเว้าเรื่องอีหยังวะติ ต้องพูดเพราะว่าเอ็มม่ายังไม่ตื่นแล้วคุณสานะคุณสาไปร้านเพิ่นถามอยู่ว่าเอาหยังมื้อนี้แม่เอ็มม่าก็บอกว่าเอาแตงสองลูกเป็นกิจวัตรประจำเกือบทุกวันเนาะที่แบบคุณสากับแม่เอ็มม่าถามกันแม่เอ็มม่าก็บอกว่า เอาแตงสองลูกแล้วก็เอา Coffee Mate นะเพิ่นว่าเอาฉันซื้อให้เธอวาง 2-3 มื้อนะเธอกินเบิดละติ ที่ไหนได้แม่เอ็มม่าแบบว่าเวลาซื้อของเข้า มานะพี่น้องยัดเข้าไปยัดเข้าไปไหมบ่เห็นแหมเพราะว่าเมื่อวานนี้ว่าจะกินกาแฟนัวเนาะที่แม่เอ็มม่าชอบเรียกกาแฟนัวนั่นแหละเห็นแต่กาแฟอย่างเดียวก็ได้กินกาแฟขมเมื่อเช้านึกว่าจะกินกาแฟนัวพี่น้องได้กินกาแฟขมแหมก็เลยแลนไปเบิ่งเอ้าแม่นอีหลีตัวนี้ยังไม่เปิดพี่น้องผัวจำได้แหมว่าน่าเชื่อปกติจำไม่ค่อยได้นะแบบประมาณว่าอุ้ยคืนนี้แบบทำโอทีกันแล้ว ว่าหลังมาเวลาจะเข้านอนคุณสาก็ขอแบบทำโอทีอีกอย่างเงี้ยแบบที่ลืมว่าโอ้ยยังไม่ได้ทำโอทีเลยเธออะไรเงี้ยแต่เมียก็จะตายแล้วเพราะว่าแบบคุณสาทำบ่อยอะไรเงี้ยเมาเล่นจ้ะมาเข้าเรื่อง อาจจะหุบกาแฟเสียงดังหน่อยนะคะเพราะว่าหุบแรงเพราะอะไรมันยังฮ้อนอยู่จ้ะ อัน ฮ้อนฮ้อนพี่น้องนั่งอยู่นี่ แต่ว่าฝนตกเด้อจ้ะมื้อนี้วันเสาร์ ฝนตกจักสิไปเฮ็ดใส่ที่จริงแม่มาอยากไปย่างเลาะเล่นทุ่งเล่นท่าเพราะว่าแม่มาถึงจะสวยแบบเซ็กซี่อย่างเงี้ยแต่ก็ชอบลงทุ่งลงท่าเด้อจ้ะพี่น้องเด้ออุ้ยลงทุ่งลงท่า ไปหาหอยงมหอย ตกปูตกปลาก็ว่าไปเข้าป่าไปจังเสียไปหาหน่อไม้หาเห็ดอย่างเงี้ย นั่นแหละแต่ว่าบรรยากาศไม่ได้ฝนตกก็เลยมานั่งทำคลิปในบ้านดีกว่ามื้อนี้จะมาเว้าเรื่องอย่างมันบ่โอ้ยบ่ได้เข้าเรื่องอยู่ได้พี่น้องเด้อขอหบกาแฟจังหน่อยก่อน ถ้าหน่อยเดียวหน่อยเดียวที่เจ้าก็สิได้ฟังแล้วว่าสิเว้าเรื่องหยัง ไม่ใช่ว่ากดมาดูแค่นี้ก็กดผ่านไปด้วยจ้ากับเบิ้งให้แน่ บัดที่นี่มันนั่งพับเพียบแล้วมันปวดเอวตรงเนี้ยพี่น้องโอ้ยขอได้จ้าขออนุญาตนั่งตีตะหมาดเด้อ โอ้ยโอ้ยหอยออกซะนะพี่น้องเอ้ยหอยออกหอยออก <laughs> โอ้ยมีแห้งแบบนี้ได้นั่งแบบนี้บ่ปวดหลังแล้วฮ้อนเลยพี่น้องฮ้อนเพราะอย่างคุณสาเพิ่น ดังไฟก่อไฟเมื่อเช้านี้พี่น้องแบบนี้เพิ่นสิไปซื้อของที่ร้านแม่นบ่ <coughs> เอาฟืนยัดเข่ายัดเข่าให้เมียแหมแบบเราก็หักเมียสารักนะจะสารักเมียมาก เมียก็รักษามากนั่นล่ะบัดที่นี่เพิ่นไปแล้วมันไหม้แบบมันลุกแห้งเลยพี่น้องว้ายฮ้อนเดี๋ยวเด้อ ฮ้อนฮ้อน แต่ถ้าออกจากไฟก็จะหนาวใส่กระโปรงค่ะสเตย์กระโปรงสั้นนี่นี่เข้าเรื่องแล้วเข้าเรื่องอีหลีจะมาเล่าเรื่อง ตอนที่ ลูกชายลูกสาว พี่เอสพี่ออยน่ะมานอร์เวย์ใหม่ๆน่ะพี่น้องเป็นยังไงมันบ่แล้วก็ที่ได้เว้าประเด็นนี้ขึ้นมาเพราะอย่างเพราะว่าพี่แหม่ม ขอบคุณพี่แหม่มด้วยจ้าอันนี้เรียกว่า FC จริงๆเพราะว่าพี่แหม่มเขาไม่ได้ทำช่องนะจ๊ะเนาะก็อาจจะมีหลายคนที่เขาแบบเป็น FC ภายนอกนะพี่น้องที่แบบไม่ได้ทำช่องแต่มาดูแต่เขาอาจจะไม่ได้คอมเมนต์เพราะว่าไม่ได้คอมเมนต์ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยพี่น้องแต่ว่าพี่แหม่มเขาจะเม้นตลอดคิดว่าทุกคลิปที่แบบว่าตั้งแต่พี่แหม่มเป็นเรียกว่า FC แล้วจะบางคนเขาอาจจะไม่อยากเรียกว่าเป็น FC เป็นอะไรเนาะจ๊ะเนาะอาจแบบจะดูห่างเหินแต่ว่าแม่ไอ้มาขอเรียก FC ได้จะได้เพราะรู้สึกว่าเหมือนเราแบบช่องเรามันใหญ่มันดังแล้วแบบมี FC อะไรถึงจะมีน้อยนี่ก็ขอเป็น FC ได้จะพูดได้เลยว่า FC เนาะจ๊ะเนาะ <laughs> ดีใจมี FC บัดทีนี้พี่น้อง พี่แหม่มเขาบอกว่าอยากให้ทำคลิปตอนที่ พี่เอสน้องออยมานอร์เวย์ใหม่ๆไม่ใช่มานอร์เวย์ใหม่ๆมาไปกดกิ่งขอขนมวันฮาโลวีนตอนแรกๆเขาเป็นยังไงเขารู้เขาตื่นเต้นไหมเขาอะไรยังไงเงี้ยพี่แหม่มเขาเมนมาเนาะ ทีนี้แม่เอม่าก็เลยว่าถ้าทำคลิปแบบว่าลูกมาไปกดกิ่งซื้อมันก็อาจจะดูสั้นเพราะแม่เอม่าไม่ชอบสั้นจะชอบยาวๆไอ้ส่วนใหญ่เนี่ย ไอ้ส่วนความใหญ่เนี่ยก็คือคิดว่าทุกคนก็ต้องรู้นะว่าแม่เอม่าชอบแบบไหนเพราะว่า ทุกคนก็ชอบแบบนั้นเลยจ้ะ อ่ะเข้าประเด็นเข้าเรื่องอีกเข้าเรื่องแล้วพี่น้องไอ้บ้านนี่ไปใส่มาใส่เข้าแล้วก็ออกเข้าแล้วก็ออกอย่างเรื่องนี่ เด้อพี่แหม่มหนูก็เลยจะมาพูดเรื่องที่ว่าพี่เอสกับน้องออยมานอร์เวย์ใหม่ๆน้ำได้จะเด้อทั้งเรื่องฮาโลวีนด้วยแต่พูดถึงเรื่องฮาโลวีนก่อนเนาะของพี่แหม่มเดี๋ยวมันจะลืมจ้ะเรื่องฮาโลวีนที่ปีแรกที่ พี่เอสกับพี่ออยเนี่ยเนาะ ก็จะไปกดกิ่งพี่น้องเพราะว่าเมืองไทยบ่เคยเห็นเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เมืองไทยก็เริ่มทำเยอะแต่ว่าตอนนั้นก็อยู่บ้านนอกนะจ๊ะลูกอยู่บ้านนอกก็ไม่ได้พาทำเพราะเขามานอร์เวย์เธอแรกเขาก็รู้สึกแบบดีใจเขาว่าอุ๊ยไปมันเป็นวันอีหยังแม่มันอะไรแต่ว่าเด็กเขาก็เริ่มรู้แล้วเพราะยังไงถ้า ลูกมาย้ายมาอยู่นอร์เวย์น่ะประมาณพฤษภาเพราะว่าแม่เอ็มม่ามาเที่ยวนอร์เวย์ครั้งแรกก็คิดว่าประมาณพฤษภาแล้วทีนี้ คุณสาก็เลยบอกว่าถ้าจะเอาลูกเธอมานอร์เวย์ฉันว่าเธอต้องเอามาหน้าร้อนนี่แหละให้เด็กมันชินกับ สภาพอากาศก่อนแบบมันจะเริ่มตอนนั้นก็ยังหน้าร้อนก็จะเริ่มอุ่นอุ่นแล้วก็จะเริ่มเย็นเย็นขึ้นไปถึงหน้าหนาวแล้วทีนี้มันก็เด็กมันก็พูดภาษานอตไปเลยเนาะจากปีแรกที่ว่าไปกดกิ่งนะพี่แหม่มไปกดกิ่งขอขนมนะจ๊ะพี่น้องคือเขาก็เก่งภาษาแบบเพราะว่าพฤษภาก็จะไปกดกิ่งก็เดี๋ยวนะ มี8สิงหาคม9กันยายน10ตุลาเอาก็เป็น10ตุลาคมก็คือเข้ามาได้แบบ 7-8 เดือนแล้วบ่จ้ะคือภาษาเขาก็เก่งแล้วเพราะว่าเด็กเนี่ยลิ้นมันไปเร็วนะพี่น้องลิ้นเข้าไปเร็วไม่เหมือนผู้ใหญ่แล้วนะลิ้นไม่ค่อยไปนะพี่น้องเหมือนแม่มาเวลาพูดภาษานอร์เวย์เขาจะไม่ค่อยเข้าใจเพราะอะไรเวลาเขาพูดมาเราฟังออกแต่เวลาเราพูดไปเขาไม่ค่อยเข้าใจเราพูดทับแกมมาแล้วลิ้นเราไม่ไปลิ้นจะไปเฉพาะกับผัวด้วยจ้ะเด้อลิ้นพวกเราเนี่ยมันจะไม่ไปกับใคร บัดทีนี้หันเนาะก็เลยมาไปแต่เขาก็ตื่นเต้นนะพี่แหม่มเด็กเขาก็ตื่นเต้นดีเขาก็ตื่นเต้นดีว่าเอาได้กดแล้วได้ขนมด้วยแล้วเขาก็มาถามแม่ว่าแม่มันจะเป็นอย่างนี้เหรอจะได้อย่างนี้ทุกปีแล้วเขาก็บอกว่าเขาก็คุยกับเพื่อนมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยพี่น้องว่าต้องได้ทุกต้องปีหนึ่งไปกดเทื่อนึงมันบอเป็นฮาโลวีนเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาก็ถามเพื่อนเพื่อนจะเข้าใจมากกว่าแม่นะจ๊ะมาถามแม่แม่ก็บอกก็คือเป็นว่าเขาก็ตื่นเต้นนะพี่แหม่มก็คือตื่นเต้นทุกอย่างนั่นแหละเด็กเด็กหมายถึงว่าก็ตื่นเต้นไม่ว่าจะเป็นฮาโลวีนเป็นอะไรเนาะจะเป็นคริสต์มาสแรกหรือเป็นอะไรหรือแบบหิมะแรกอะไรเงี้ยนั่นแหละจ้ะพี่แหม่มก็มาเล่าให้ฟังได้ว่าเด็กๆหลานๆเขาก็ตื่นเต้นกันอยู่ขนาดหนูว่ายังตื่นเต้นก็เหมือนเราแต่งงานใหม่นั่นแหละจ้ะคือเดี๋ยวนี้ที่จะบอกว่าแต่งงานใหม่ก็ไม่ใช่แล้วนะเพราะว่าส่วนมากเดี๋ยวนี้แบบเขาอาจจะมีแบบ something มีอะไรกันแบบก่อนแต่งงานมันเป็นเรื่องปกติมากๆเลยจ้ะพี่น้องเอาเป็นว่าก็เหมือนเราแบบว่าเสียสาวครั้งแรกเสียสิ่งครั้งแรกเนี่ยมันก็จะตื่นเต้นอะไรจ้ะแต่เพียงแต่ว่าแค่ตอนเสียสาวมันอาจจะเจ็บนิดนึงแต่ว่าถ้าเราแบบว่าเรา <laughs> มันก็จะมีเจ็บมากเจ็บน้อยแล้วแต่นะจะแล้วแต่ขนาดแล้วทีนี้ก็ เหมือนแต่ว่าถ้าเป็นเด็กมันก็จะตื่นเต้นแบบว่าโอ้ได้เห็นอันนั้นได้เห็นอันนี้ใหม่ๆมันบอกอะไรจะมันจะไม่เหมือนเสียสาวเสียอะไรอย่างเงี้ยเสียสิ่งนั่นแหละก็มาจบไปแล้วค่ะเรื่องลูกไปกดกิ่งทีนี้จะมาเล่าเรื่องลูก ที่ย้ายโอ๊ยเล่าตกราวอีกแล้ว นี่แหละเมียฝรั่งจะพูดมีออมีออมมีเออมีเออนะย้ายมาอยู่นอร์เวย์ใหม่ๆแล้วจ้ะก็คือย้ายมาประมาณเดือนพฤษภาคมที่แม่เอมม่าบอกนั่นแหละจ้ะ ย้ายมาเทื่อแรกกะเดือนพฤษภาจำได้พี่น้อง แม่เอมม่าเนี่ยก็คือ เสียงอะไรวะเสียงเอมม่าตื่นบ่เสียงคุยกับมูในโทรศัพท์บ่ สิบอกว่าจะเฝ้าเขามานะแม่ <coughs> บัดทีนี้หัน <coughs> เพิ่นก็เลยเอาขอโทษเลยจ้ะ I love you <coughs> คอแห้ง กินเสลดไปหน่อยหนึ่งไม่แห้งแล้วบัดทีนี้หันเนาะก็เลยอันว่า มาเทื่อแรกเดือนพฤษภาจ้ะพี่น้องเดือนพฤษภาก็ตื่นเต้นเนาะเดือนพฤษภาก็ตื่นเต้น ตื่นเต้นถ้าจำบ่ผิดได้จากว่าเดือนมาเดือนพฤษภานี่แหละมากันแรกก็ยังเป็นหน้าฮ้อนวันแรกที่มาถึงเลยจ้ะพี่น้อง <laughs> แม่มานึกขึ้นได้ย้ำแรกกับขำเวลาตอนนี้น้องออยก็ยังจำได้แม่อาเอสมาเธอแรกอาเอสไทยเนาะทุกวันนี้น้องออยก็ยังพูดคำนี้อยู่เลยพี่น้อง มาเธอแรกก็รู้สึกว่าขั้นจำบ่ผิดน่ะก็อาจจะเป็นช่วงบ่ายนะจ๊ะเด้อช่วงบ่ายก็คือ ช่วงบ่ายแล้วคุณสานี่เข้ากะดึกหรือเปล่าบ่รู้พี่น้องอาจจะมานอนแล้วตื่นแล้วไปรับเมียกับลูกนะพี่น้องไปรับเมียกับลูกมันเป็นลูกเลี้ยงนั่นแหละไปรับบัดนี้พอกลับมาถึงบ้านเขาก็เข้านอนต่อพี่น้องเข้านอนต่อเพราะว่าต้องตื่นไปทำงานอีกอย่างเงี้ยก็คือมานอนต่อบัดนี้แม่แอมก็จะเหนื่อยเครื่องนะพี่น้องมันเมื่อยเครื่องเพราะว่า12ชั่วโมงมันบอจากออสโลจากบ้านเราถึงเมืองออสโลแล้วก็ต้องนั่งจากในมือตัว เมืองหลวงของนอร์เวย์มาหม่องพักแม่เอม่าอีกนะพี่น้องแล้วก็เราก็ต้องมีต่อเครื่องมีอย่างอีกเป็นบ่คือรวมแล้วกันหลายชั่วโมงเฮาก็เมื่อยเพราะว่าถามว่าเด็กเหนื่อยไหมเด็กก็เหนื่อยแต่ว่าไม่เท่าเราเพราะเราต้องไปรอเอากระเป๋าต้องคือเช็คอินอะไรทุกอย่างเป็นแม่หมดมันว่าพอมาถึงบ้านแม่เอม่าก็เมื่อยมาแม่เอม่าก็เข้าไปนอนเลยจ้ะแต่ไม่ได้ทำอะไรกันเลยถ้าทำก็จะบอกว่าทำจ้ะ เข้าไปนอนกับคุณสาแล้วก็บอกลูกว่าเพราะอะไรเพราะลูกอะพอมาถึงลูกก็เหนื่อยลูกก็นอนอยู่แบบว่าห้องรับแขกนะพี่น้องบ้านหลังเก่าเนาะไม่ใช่หลังนี้ห้องรับแขกคือนอนก็เบิ่งลูกแล้วอ้าวรับทั้งสองเอ้าเอ็มม่ากับอาเอสก็รับทั้งสองที่แรกจะบอกลูกว่าไปอาบน้ำแต่งตัวซะก่อนจึงเข้านอนแต่มันเป็นกลางวันเลยจ้ะแต่ก็เบิ่งเด็กน้อยว่าเออเด็กน้อยเขาก็เมื่อยนอนไปนอนมาเขาที่แรกเขาเข้ามาบ้านเขาก็ตื่นเต้นเขาก็เบิ่งโอ้บ้านเป็นอย่างซิติแม่เป็นอย่างซิติแล้วก็ห้องเขาน่ะ คุณสาน่ะเขาทำห้องมาให้เขาแล้วก็ห้องน้องออยจะเป็นสีชมพูห้องอาเอสก็จะเป็นสีฟ้าสีน้ำเงินห้องผู้ชายนะส่วนอาเอสน่ะอยู่ข้างล่าง น้องออยอยู่ข้างบน ตอนที่ทำแม่เอมาว่าจะส่งรูปไปให้ลูกดูคุณสาเราบอกว่าต้องส่งลูกเข็มฉันอยากให้ลูกเธอน่ะตื่นเต้น กลับมาพี่เขามาเบิ่งเองเลยว่าห้องเป็นจังไดแม่เอมาก็เลยไม่ยังไม่ได้บอกลูก พอมาถึงก็ไปบอกเขาว่าอันนี้ห้องอาเอสอันนี้ห้องน้องออยนะ ถ้าอยากนอนก็นอนเลยอาเอสก็ไม่กล้าไปนอนข้างล่างเพราะตอนนั้นมันคือเด็กน้อยหาคนมาเนาะจ้ะเนาะแล้วเขาก็ ยังอะไรนะยังแบบไม่ชินเนี่ยก็เลยแบบนอนไปนอนมาอยู่ห้องรับแขกนอนไปนอนมารับลูกทั้งสองคนน้องออยกับอาเอสยังไม่ได้กินอะไรยังไม่ได้แปรงฟันอาบน้ำเลยพอเห็นลูกรับแม่เอมากับเมื่อยแม่เอมาก็เลยเข้าไปนอนนำลูกเออเข้าไปนอนกับคุณสาพี่น้อง พอเข้าไปนอนกับคุณสาแล้ว เข้าไปนอนกับคุณสามันก็รับเฮากับเมื่อยบ่พี่น้อง ทีนี้เด็กมันตื่นเนี่ยมันเพราะเด็กมันนอนอิ่มแล้วมันเหนื่อยแต่มันเหนื่อยไม่เท่าเราอ่ะเออลืม ไอ้ต้นเตยด้วยจ้ะต้นเตยปลูกมาปีกว่าแล้วต้นเตยปลูกมาปีกว่าแล้ว สวยไหมคะเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ให้ไอ้น้อยอันเอาไปเฮ็ดอัน ของหวานที่ไปใส่ของหวานให้มันหอม ต้นเตยนี่เขาบอกว่าถ้าเราปลูกที่นอร์เวย์เนี่ย มันถ้าเลยหน้าหนาวไปหน้าหนาวหนึ่งเออเลยหน้าหนาวไปปลูกในบ้านเด้ออย่าปลูกข้างนอกนะ ไว้ปลูกข้างนอกที่เมืองไทยได้เลยหน้าหนาวไปปีหนึ่งแปลว่าเราน่ะใบเตยเราจะรอดแม่แอมม่าก็พอดี ฝากเจ้าปี้พี่เจียมซื้อมามันลดราคา 50%มัน100 120หรือ125คูณนี่แหละพี่น้องก็ประมาณ500กว่าบ้านเราเนาะเอามาปลูกตั้งแต่หน้าร้อนหน้าร้อนไม่ใช่ปีกาหน้าร้อนปีก่อนมันพี่น้องก็มาเป็นหน้าหนาวนี่ก็เป็นหน้าร้อนอีกเราก็แปลว่าปีกว่าจะเข้า2 ปีแล้วบ่เออบ่ตายได้จ้ะเออบ่ได้มาว่าเรื่องใบเตยมานี่เออว่าต่ออะไรจ้ะหลังจากขับไปนอนกับคุณสามานี่แม่มาได้ยินเสียงพี่น้องคือเขาก็ได้ยินเสียงเพราะว่าคุณสาเขาเปิดประตูนอนเนาะแต่เขาเนี่ยไม่ได้ยินเพราะว่าเขาทำกะดึกแล้วเขาก็นอนเออเขาก็นอนเขาก็ไม่ได้ยินแต่ว่าห้องที่แม่เอมานอนบ้านเก่าอ่ะหน้าต่างเปิดแล้วมันจะติดถ้าลงไปข้างล่างมันจะติดกับทางประตูทางเข้าทางออกประตูข้างล่างเห็นไหมพี่น้องทางเข้าทางออกบ้านนั่นแหละแม่มาก็ได้ยินเสียงแล้วมันมีความแบบที่แบบว่าถ้าเป็นแม่นะพี่น้องเสียงมันจะเป็นอะไรนะมันจะได้ยินเลยเห็นไหม ลูกปงงขึ้นมาตกใจเสียงผู้ใดไห้เนาะฉันก็เลยมาเหลียวเบิ่งคุณสาเพิ่นก็รับอยู่แม่มากแล้วเอ้ามันเสียงน้อยๆมาไห้คือเสียงคือลูกกูแท้ว่าซั่นก็เลยลงไปพี่น้องก็เลยเปิดประตูค่อยๆเปิดประตูห้องนอนคุณสากลัวเขาตื่นนะจ๊ะเพราะตอนนั้นเป็นสายเป็นผัวเมียกันแล้วจ้ะ อะไร มาคุยกับแม่มามามาหวัดดีก่อน ตื่นแล้วเหรอ เอาบ่มาซ้ำมาปัจจุบันก็เลยว่าเอาว่าซั่นอันลูกตื่นแล้วตัวนี่ว่าเออลูกตื่นแล้วว่าซั่นก็เลยแม่มาก็ตกใจว่าเป็นหยังคือไห้แม่นบ่
Yes.
อืม
Yes.
ไห้แม่มาก็เลยตกใจว่าเอ้าเป็นหยังลูกคือตื่นแล้วสิแม่พี่น้อง ไปฝุ่นเป็นอย่าเฮ็ดเสียงดังนะแม่สิเฮ็ดคลิป
เอ็มไม่อยากเอาช็อกโกแลตแล้วก็ มัสตาร์ดก็ดี
ช็อกโกแลตติ แม่โอ้ยมันอยู่ในรถแม่ไปเอาไปแม่ไปเอาขึ้นมาเมื่อวานนี่ที่เฮาซื้อนะไปเอามาจุ่มเร็วๆมาที่นี่ เอ็มมา
โอเค
บัดทีนี้ให้เนาะพี่น้อง แม่เอ็มมาก็เลยอัน ลงมาเบิ่งเห็นแต่พากันเปิดประตูอยู่ เปิดประตูแต่ไม่ได้ปิดเปิดประตูแล้วก็ออกไปยืนข้างนอกร้องไห้นะพี่น้องพ่อก็ได้ถามว่าเอ้าเป็นหยังคือไห้เพราะว่าน้องออยกับพี่เอ็ดเป็นเว้าอีสานเนาะแม่เป็นคนอีสานบัดทีนี้เอ็ดก็ไห้ พี่น้อง แต่น้องออยน่ะบ่ได้ไห้แม่ก็ตกใจเนาะออกลงมาหาลูก เป็นหยังคือไห้อาเอ็ดไห้ให้หยังว่าซั่นอาเอ็ดก็บ่ปากที่แรกก็ไห้อยู่บัดนี้ ออยเป็นหยังอ้ายคือไห้อ้ายไห้ให้หยังอาเอ็ดไห้ให้หยังมันไห้ให้หยัง หาแม่แหละน้องออยว่าเอ็ดนะไห้แหละไห้หาแม่ บอกว่าแม่อยู่ไสหาแม่หาแม่ว่า ว่ามาก็คิดอีตูนลูกพี่น้องเว้าความเก่าความหลังก็ได้ให้หาแม่ให้หยังแม่ก็ยังบอกแล้วว่าแม่นอนอยู่ห้องนั่นแม่นอนเพราะว่าแม่เอม่าน่ะไม่ได้บอกลูกจริงๆพี่น้องว่าแม่จะเข้าไปนอนแล้วก็คือเด็กมันเล่นกันมันเหนื่อยเครื่องเมื่อยเครื่องมันก็นอนรับแม่เอม่าก็เลยไม่ได้บอกลูกเพราะว่าถ้านอนห้องรับแขกด้วยก็คงจะไม่หลับอ่ะก็ไปอาบน้ำมันอย่างแล้วก็เข้าไปนอนกับคุณสาเนี่ยแหละพี่น้อง หาแม่หยังแม่ก็ยังบอกว่าอยู่เทิงห้องนอนน่ะบ่ได้ไปบ่เห็นแม่ตีบ่บ่เห็นบัดนี้เอ็ดก็ให้เนาะรู้อยู่ว่าเอ็ดมาจากไหนพี่น้องเพราะมาช่วงนั้นมันเป็นช่วงพฤษภามันเป็นใบไม้เดี๋ยวด้วยจ้ะ มันเป็นใบไม้ ผลินี่แหละพี่น้องคัดจำว่าพิษ มันใบไม้กำลังผลิบอกว่าพี่น้องใบไม้ร่วงกับใบไม้ผลิเนี่ยมันจะเป็นอากาศที่วังเวงเงาเงาซึมเศร้าส้อยซึมเศร้านี่พี่น้องแล้วมันจะไม่ค่อยมีแดดจะเข้าใจบ่แล้วมื้อนั้นน่ะมื้อนั้นน่ะฝุ่นบ่ตกแต่ว่าอากาศมันสลืมสลัวได้พี่น้องขนาดเป็นกลางวันก็ดูเหมือนมืดมองไปก็เหมือนจะมีหมอกตลอดนานๆจะเห็นรถวิ่งผ่านหน้าบ้านสิพี่น้อง และบัดทีนี้ อันให้ให้หยังไอ้ว่าแม่มันคือบ่มีผู้ใดทำไมมันไม่มีใครอันนี้ก็พูดไทยนำได้จากเพื่อว่าบางคนเพิ่นฟังบ่ออกเนาะแม่มันคือบ่มีผู้ใดมันทำไมไม่มีใครทำไมมันมีแต่เรานอร์เวย์ทำไมมันเป็นอย่างนี้ทำไมมีแต่เรา <laughs> แม่มาก็คิดอยากหัวพี่น้องกับหัวควรลูกแล้วก็พาลูกขึ้นมาในบ้านแต่แม่เอม่าก็เข้าใจนะพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยที่แม่เอม่าบอกมันไม่เหมือนเมืองไทยเมืองไทยบ้านเฮานี่คนพลุกพล่านพี่น้องไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพบ้านนอกชนบทมาละพี่น้องมันจะมีคนเยอะแล้วก็ไปใส่มาใส่ก็ขับรถตึงตังแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์จักรยานผ่านหน้าบ้านผ่านอย่างกับห้องถามกันจะไป จะไปสิไปไสเจ้าสิมาหยังบ่มากินข้าวนำกันบ้านเราจะเป็นอย่างนี้บ่จ้ะพี่น้องแถวบ้านนอกถ้าในกรุงเทพก็คือจะมีรถตลอดไม่เคยหลับเคยนอนถ้าเซเว่นนี่ก็เปิด24ชั่วโมงมันก็ดูเป็นไม่เหงาเลยทีนี้พอน้องออยกับพี่เอสมาเห็นนอร์เวย์มันจะไม่มีใครแล้วลูกเปิดประตูออกไปก็คงยังไม่นานแล้วก็ร้องไห้พอตอนเปิดประตูไปกับบุยุไผ่แล้วอากาศมันสลึมสลือสลัวลูเลขนาดเป็นกลางวันนะพี่น้องแม่มากับพาลูกขึ้นมาข้างบนบ้านเลยบอกว่าแม่ก็อยู่นี่ได้นะบ่เป็นหยังสิมาให้หยังนั่นแหละก็แปลว่าน้องออยกับอาเอสนะ แบบไม่เห็นใครมันแปลกใจนะพี่น้อง <laughs> ถ้าใครมาอยู่ต่างประเทศนะ คิดว่ามันก็จะมีแบบคล้ายๆกันนะพี่น้องคือมันเหงามันเงียบยิ่งเป็นเด็กก็คือร้องไห้ออกมาเลยใช่ไหมพี่น้องนะก็คิดจากหัวเพราะมาคิดถึงตัวนี้ก็ยังจากหัวตอนนี้เวลาแม่ว่าแม่มาเว้าให้รวยอาเอ็ดไว้ตอนอาเอ็ดไม่นะอาเอ็ดให้หัวได้ลูกกับหัวลอยได้พี่น้องบัดทีนี้หัน แล้วก็อีกอันนึงที่น้องออยกับอาเอ็ดมาครั้งแรกนะจ๊ะ มาครั้งแรกวันนี้ก็คือบางคนเนี่ยเขาจะประดับไฟคริสต์มาสเร็วมากก่อนที่จะถึงคริสต์มาส3 เดือนก่อนที่จะถึงคริสต์มาสเขาเจ้ากับประดับไฟเลยพี่น้องประดับไฟหน้าบ้านบางคนก็จะเอาเป็นไฟแบบประดับ ปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บบางคนก็จะเอาแสงเดียวแสงนวลๆบางคนจะเอาแสงแบบจ้าเลยแสงสีขาวๆจ้าไปเลยนะพี่น้องแสงไฟธรรมชาติบางคนก็จะเอาสีเขียวแดงขาวอย่างคือบ้านเฮากะซาทูนะจ๊ะมันเป็นไฟเหมือนประดับโลงศพนะพี่น้องบ้านเราก็จะชอบทำปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บนะพี่น้องไฟนะแม่บัดนี้ขับผ่าน บ้านหลังนึงแล้วก็บ้านเขาน่ะมันจะเป็นกระจกหน้าต่างใหญ่ๆพี่น้องแล้วเขาจะใส่ไอ้ไฟวิบวับวิบวับวิบวับนะพี่น้องใส่ต้นเนี่ยก็คือต้น โอ้ต้นคริสต์มาสใหญ่ๆในบ้านเวลาเราขับรถผ่านเราก็เห็นมาพี่น้องแล้วก็บางหลังก็จะใส่ไฟปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บเนี่ยนะข้างนอกขับรถผ่าน อาเอสกับน้องออยเห็นว่าแม่ว่าซั่นผู้ใดตายบ้านหลังนั้นคนตายตีละบ้านหลังนั้นก็คนเขาเสียเลยทำไม เสียหลายหลังจังเลยคน <laughs> เพราะว่าเด็กน้อยบ้านเฮาแถวบ้านแม่มาชนบทนะพี่น้องบ้านนอกบ้านนอกอย่างนั้นล่ะ เวลาคนเสียเขาจะเปิดไฟจังซี่พี่น้องเอาไฟไปประดับกับฝากับโลงกับอย่างแล้วก็เปิดไฟเห็นไฟปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บนะแม่เขาก็นึกว่าบ้านหลังนั้นมีคนตายพี่น้องเอ้ยลูกแม่มาแม่ก็เลยอธิบายให้เขาฟังแล้วบ่ลุงไฟคริสต์มาสจังหน่อยก็สิฮอดคริสต์มาสลูกก็ดีใจได้บัดนี้พี่น้องว่าโอ้ไฟคริสต์มาสเดี๋ยวไฟคริสต์มาสใกล้สิมาแล้วบอกมันจะได้อะไรมั่งเขาจะทำยังไงเขาก็ถามเพื่อนเขาด้วยเพราะว่าเขาเริ่มเป็นภาษาเก่งภาษาเลยเนาะแล้วก็มาถามแม่ด้วยนะพี่น้อง แล้วทีนี้ก็มีอีกอันนึง หิมะครั้งแรกลูกเห็นลูกดีใจไหมแม่เอมม่าคิดว่าดีใจจ้ะ เพราะว่าอย่างตอนนั้นจำได้มาคุณสาว่าเนี่ยเข็มมันใกล้จะหน้าหนาวเลยนะจะพาไปซื้อเสื้อผ้าก็เป็นชุดหมีนะพี่น้องถ้าบ้านเราชุดหมีก็คือเป็นชุดเป็นตัวเสื้อกับแขนติดกันแล้วก็รูดซิปตรงนี้นะจ๊ะพี่น้องให้เป็นชุดหมีให้มันอบอุ่นแบบว่าลมเข้าไม่ได้ตรงด้านข้างด้านอะไรคือไม่มีรูเลยเพราะว่าเราสวมเข้าไปเป็นชุดหมีนะอยู่นี่เขาเรียกว่า dress หรือว่า dress เด้อพี่น้อง dress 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 นี่ละมันออกเสียงมาถือกับย่าแม่มันนั่นแหละชุดหมีที่แม่เอม่าบอกนั่นแหละ คุณสาก็ซื้อมาให้แล้วของน้องออยเป็นสีชมพูหรือสีแดงไปซื้อที่ร้านอารูพิสเนี่ยมันราคาถูกพี่น้องเอามาให้ได้ซื้อให้แพงแล้วของพี่เอสก็เป็นสีน้ำเงินเนาะก็ซื้อมาบัดนี้มื้อนั้นพี่น้องก่อนที่หิมะจะมามันจะมี ฮอกแก ก็คือลูกเห็บเนาะจ้ะ ลูกเห็บจะตกก่อนมันจะตกหนาตกบางแล้วแต่ขอให้ลูกเห็บตกไม่ว่าจะเป็นตกหนาตกบางหรือว่าก้อนเล็กหรือว่าก้อนใหญ่มันก็จะเหมือนบ้านเราจะมีก้อนเล็กก้อนแต่ว่าไม่เคยเห็นลูกเห็บ ใหญ่เท่าก้อนไข่ที่บ้านเขาเลยพี่น้องที่ออกข่าวบ่เคยมีเลยจ้ะไม่แต่แล้วก็ลูกเห็บที่นี่ไม่ได้เหมือนลูกเห็บบ้านเขาเลยลูกเห็บบ้านเขาจะเป็นก้อนแบบคล้ายๆน้ำแข็งน้อยเลยพี่น้องเอามาใส่มือแล้วกินอันนี้มันจะเป็นลูกกลมๆงามเหมือนผลิตออกมาจากโรงงานเลยพี่น้องแต่มันตกมาจากฟ้านะมันจะมีก้อนเล็กก้อนใหญ่ลูกเล็กลูกใหญ่นั่นแหละ จำได้ว่าลูกเห็บมันตกแม่มากก็เห็นเนาะนั่งเล่นอยู่ในบ้านกันมันจะเป็นวันจันทร์เสาร์อาทิตย์หรืออะไรนี่แหละ คิดว่าเสาร์อาทิตย์นี่แหละเพราะว่าลูกไม่ได้ไปโรงเรียน แม่มานั่งอยู่ห้องรับแขกก็เลยเหลียวไปเห็นมันดังมันจะดังนะพี่น้องป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กมันจะ มาติดเวลามันลูกเห็บมามันจะมาโดนหน้าต่างเนาะอยู่บ้านเก่าคือกันแม่มาก็ได้ยินป๊อกแป๊กก็ตื่นเต้นนะตื่นเต้นอย่างเพราะว่าเราน่ะเคยเห็นแล้วแต่ว่าลูกอะยังไม่เคยเห็นมาว่าเขาจำไม่ผิดก็เลยโอ๊ยเอ็ดอ้อย อันหิมะมาแล้วหิมะมาแล้วตัวลูกที่แรกนะพี่น้องหิมะมาแล้วหิมะมาแล้วแท้กับลูกเห็บลูกกับเฝ้าให้ลูกใส่จะไปไปไปแม่สิพาออกอันแม่สิพาลงไปเล่นลูกกับเฝ้าใส่ชุดหมีพี่น้องรีบใส่ชุดหมีแล้วลงไปแต่ตอนนั้นมันก็ยังไม่มีเฟซนะพี่น้องอาจจะมีแล้วแต่ว่าแม่เอม่าก็คือยังไม่มีเพราะมีแล้วแต่คนที่เขาทันสมัยจริงๆเขาเล่นเพราะเขามีเงินซื้อมือถือแบบพี่น้องตอนนั้นมือถือมันก็ยังแพงยังไม่มีแบบปัญญาหลายๆคนยังไม่มีแบบเงินซื้อมือถือแม่เอม่าก็ยังไม่มีปัญญาซื้อมือถือนะพี่น้องแต่ว่าเฟซนะเขามีนั่นแหละเพราะน้องฮาวายถ้าเรา search ดูก็อาจจะรู้นั่นแหละพี่น้องว่ามันปีไหนแต่วันนั้นก็ขอบคุณน้องฮาวายมาบอกว่าวัน Facebook เขาสร้างมา 2009 แล้วจ้ะแม่เอม่าก็อาจจะเอาลูกมา 2009 นี่แหละ 2008 2009 นี่แหละก็ยังไม่ได้ใช้เกิดและแม่เอม่ายังไม่มีเฟซแล้วทีนี้ก็ลูกก็เฝ้าใส่สุดเฝ้าลงไปคุณสาก็ตื่นเต้นกับลูกเนาะลูกเพิ่นมาใหม่ๆลูกเลี้ยงตื่นเต้นก็พักกันลงไปข้างล่างจำได้พี่น้องเอ้ยลูกเห็บตกลงมาตกลงมาแล้วพื้นบ้านพื้นที่ข้างล่างข้างนอกมันจะเป็นพื้นเหมือนประมาณหญ้าลาดไม่ก็เหมือนซีเมนต์นะแต่ว่าเพิ่นแบบว่าลาดยางมะตอยข้างล่างนะพี่น้องว่าพื้นที่ที่บ้านหลังเก่ามันไม่เยอะนะลาดยางมะตอยให้เรียบเนียนเลยบัดนี้ลูกพอลูกเห็บตกมามันก็ดูตื่นเต้นขาวกับดำสลับกันมันมาจากพื้นน่ะสีดำละยางมะตอยเนาะแต่ลูกเห็บสีขาวน้องอ้อยกับอาเอเทจังไหนพี่น้องกิ้งพี่น้องตีลังกาตีลังกาหัวตีลังกาตีลังกาแบบสะอ่อนนะพี่น้องคือแบบตื่นเต้นมากๆเลยตื่นเต้นมันได้เห็นแบบหิมะนะพี่น้องมันได้เห็นลูกเห็บครั้งแรกแต่ว่าแม่ตัวไปเป็นหิมะ ตีลังกาตีลังกาก็เล่นคุณสาก็บอกว่า เพราะคุณสาเขาไม่เคยมีลูกเขาบอกว่า ตีลังกาแล้วก็กลิ้งพี่น้องแล้วก็นอนแล้วก็กลิ้งกลิ้งกลิ้งหมุนไปหมุนมากับพื้นคือแบบว่าดีใจยักษ์เฮ็ดจังใดบ่เคยเห็นบ้านเฮาบ่มีนะจ๊ะพี่น้องก็เข้าใจเขานะแต่ผู้ใหญ่เขาก็ยังตีลังกายังกลิ้งเนาะสะอ่อนแม่นบ่ล่ะแต่ทุกวันนี้แม่เอมม่าก็ยังสะออนหิมะยังสะออนอันนี้อยู่ได้พี่น้องมันแบบดูอะไรที่แบบบ้านเราไม่เคยมีมันมีหิมะได้ไงอ่ะแม่เอมม่าก็ตีลังกาคือกันทั้งกินทั้งแลนเล่นทั้งแบบนอนคว่ำนอนทับอย่างหิมะนะพี่น้องแล้วนี้สักพักคุณสาก็บอกว่าเข็มเธอจะให้ลูกตีลังกาอย่างนี้ไม่ได้นะผ้าเสื้อผ้านะมันจะขาดพี่น้องทุกวันนี้เด้อเอ็มม่าทั้งตีลังกาทั้งอะไรมันก็ไม่ได้ขาดง่ายขนาดนั้นแต่ว่าในความที่คุณสาเขาเป็นคนที่ประหยัดและทีนี้เขาไม่เคยมีลูกเขาก็นึกว่าจะไปตีลังกาซื้อคือแบบเสื้อผ้าซื้อมาแล้วจะไปตีลังกาไปอะไรไม่ได้เสื้อผ้ามันจะขาดไปเขาว่าทุกมื้อนี้แม่เอ็มม่าก็ยังคิดอยากหัวอยู่ว่าโอ๊ยเจ้ากันนะเพราะว่าเขาไม่เคยมีลูกนะพี่น้องแต่ทุกมื้อนี้ทั้งเอ็มม่าทั้งกาทั้งเฮ็ดอย่างกับชุดก็ได้เพราะว่าเขารู้แล้วโอ้มันเป็นอย่างนี้เนาะชุดเขาทำมาแบบผ้ามันอาจจะหนากว่าปกติเพราะว่าผ้าสำหรับเด็กเล่นหิมะกันหนาวในพี่น้องมันก็ไม่ได้ขาดง่ายขนาดนั้นอะไรจากกับมาว่ากันฟังว่า ลูกนะ พี่ออยกับ พี่ออยพี่เอสบางคนบางทีก็เรียกพี่ออยน้องออยนะจ๊ะเพราะว่าถ้าเรียกตามเอ็มม่าก็จะเรียกพี่ออยเพราะเอ็มม่าชอบเรียกชื่อจริงว่าชนิดสาราและแม่มาบอกว่ามันฟังดูห้วนๆมันไม่เป็นแบบไทยๆคือมันฟังแล้วมันเหมือนไม่ให้เกียรติพี่สาวนะแม่มาก็ต้องบอกว่าพี่ออยพี่ออยนะยะพี่ออยและถ้าเรียกตามเนี่ยน้องออยนี่ก็คือเพื่อนเพื่อนชอบเรียกน้องออยก็จะมีน้องออยมั่งพี่ออยมั่งเลยจ้ะเด้อแต่พี่เอสเขาเป็นพี่ชายคนโตก็จะเรียกพี่เอสพี่อาร์เอสตลอดพาเอ็มม่าเรียกนั่นแหละจ้ะ นั่นแหละก็มาเว่าเรื่องที่ว่าลูกมานอร์เวย์ใหม่ๆด้วยจ้ะเด้อที่จริงก็มาจบดอกมันหลายอยู่พี่น้องแต่ว่าย่านมันยาว ย่านมันยาวหลังจากนั้นพอหิมะตกพอลูกเห็บตกลงมาแล้วจ้ะก็คือประมาณไม่นาน หิมะก็มาก็เป็นว่าน้องออยกับอาเอสน่ะได้เล่นหิมะกันวันนั้นเลยจ้ะเพียงแต่ว่ามันมาเตือนเฉยๆว่าความหนาวหรือว่าฤดูหนาวจะเข้ามาจริงๆแล้วนะแต่มันไม่หนานะจ๊ะแต่แค่นั้นลูกก็ดีใจมากๆเพราะว่าลูกเห็บมาแล้วหิมะก็มามันมาจากพี่น้องแต่ว่ากับมาเพราะบางๆเลยแหละนะน้องออยกับอาเอสก็ได้แบบเล่นได้ชิมก็ถามแม่ว่ากินได้ไหมกินได้ลูกหิมะมาใหม่ๆกินได้มันยังไม่มีขี้นกขี้หมาขี้แมวนะพี่น้องก็กินได้ในใจพี่น้องเพราะว่า มันเป็นหิมะใหม่อยู่ก็แปลว่าเพิ่นได้เล่นหิมะกับลุงเฮฟในมือเดียวกันเลยแต่ว่าไม่นานแล้วหิมะมันก็จางไปนะจ๊ะมันแค่แบบมาเบาๆเฉยๆมันเพิ่งจะเริ่มหนาวนั่นแหละก็ได้เข้ามาบ้านกัน ก็เป็นว่าคลิปนี้ก็ซ้ำนี้เลยจ้ะพี่น้องเพราะว่าแม่แอมมาจะมาเรื่องที่แบบว่ามานอร์เวย์ใหม่ๆแล้วคุณสาให้เงินกลับเมืองไทยไหมให้ไปเยอะไหมแบบมาท่องเที่ยวครั้งแรก3 เดือนมายังเป็นแฟนกันอยู่ได้ยังไม่ได้เป็นผัวเมียแต่ว่าเซิงกันแล้วเฉยๆแต่เป็นแฟนกันสิมาว่ามันฟังได้จ้ะว่า อันเพิ่นให้เงินเท่าใดให้กลับเมืองไทยแล้วหลังจากนั้น เดินวีซ่าเฮ็ดวีซ่ามาอันทีนี้แบบแต่งงานกันแล้วก็ต้องส่งเอกสารอะไรไปมั่งแล้วทีนี้แม่มาต้องเดินทางแบบว่าติดตามสามีเลยเด้รอบสองนี่จะเป็นยังไงจะยากหรือจะง่ายและหมดเงินเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าจะให้มานั่งอย่างเงี้ยแม่เอ็มม่ามักนางเบ้าแบบนี้คือกันพี่น้องแต่ว่ามันไม่ค่อยมีเวลาบางทีเพื่อนมาหาบางทีก็ไปหาเพื่อนบางทีก็พาเอ็มม่าทำกิจกรรมนะแต่มันก็จะไม่ได้มานั่งพูดอย่างนี้ก็คืออาจจะมีคลิปมานั่งพูดแบบนี้มั่งแล้วก็อาจจะไปท่องเที่ยวข้างนอกพาลูกไปหันไปนี่แล้วก็อาจจะทำคลิปครอบครัวแบบไร้สาระมั่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่จริงแม่เอ็มม่าก็มักเบ้าอยู่แต่ว่ามันต้องมีเวลาจริงๆพี่น้องบางทีก็อยากจะพูดแต่คุณสาก็อยู่ในห้องรับแขกดูทีวีมันก็จะไม่เป็นการส่วนตัวนะจ๊ะเนาะนั่นแหละจ้ะพี่น้องคลิปนี้ก็เพราะฉะนั้นโอ้ยขามึงขาคลิปหน้าจะมาพบมาพ้อกับแม่อาม่าใหม่ โอ้ยลืมให้ดูตรงหู ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปแม่อาม่าด้วยจ้า อันนี้มันเป็นตุ้มหูอัน แบบอันเกาะอย่างนี้ข้างบนนี่พี่น้องเนี่ยแต่ว่าตรงนี้แม่เอมม่ายังไม่มีรูหูเห็นไหม เพราะว่าต้องไปเจาะก็จะประมาณ500กว่านี่แหละพี่น้องถ้าเราไปเจาะแล้วแต่ตุ้มหู400กว่า500กว่าไปเจาะตรงนี้แต่ว่าแม่เอมม่าประหยัดเงินใจอยากไปเจาะที่เมืองไทย <laughs> ก็เลยซื้อมาแล้วก็เลยต้องใส่ยองยออย่างเงี้ยส่วนอันนี้อีกข้างหนึ่งนะมาเบาเรื่องตุ้มหูไปส่วนอันนี้มันสีม่วงๆแม่เอมม่าว่ามันเข้ากันกับเสื้อสีม่วงเนี่ย แต่ว่ามันเห็นข้างเดียวข้างหนึ่งไม่รู้ไปไหนพี่แหม่มเดี๋ยวแหม่มก็ว่าอ้าวทำของหายลืมอีกแล้วว่าเก็บไว้นะ <laughs> หนูยอมรับเลยจ้ะพี่แหม่มอันเนี้ยมันชมพูอ่อนมันชมพูออกม่วงสวยแต่มันหาไม่เจอข้างนึงจักไปเฮียใส่พี่น้องอาจจะเข้าเครื่องดูดฝุ่นไปแล้วก็ได้มันหล่นลงแล้วแล้วดูดฝุ่นเราไม่เห็นมันมาละก็เลยใส่อันนี้เข้ากันนั่นแหละจ้ะก็มาชูตุ้มหูงามนะนั่นแหละจ้ะแค่นี้แหละนะขอบคุณทุกกำลังแรงใจหลายๆสำหรับคนที่เข้ามาชมคลิปแม่มาสำหรับคนที่ชมจบยิ่งขอบคุณงามๆเลยได้จ้ะเด้อ อันบางคนกับเพิ่นเข้ามาเบิ่งมันก็บ่ได้เม่นก็เข้าใจเพิ่นอยู่นะจ้ะมันอาจจะบ่มีเวลาเม่นแต่ว่าก็อยากให้เม่นให้แน่นั่นแหละจ้ะโอ้ พี่น้อง เหน็บกินขากินบดาไปอีหลีจ้ะพี่น้องจ๋า โอ้ สวัสดีจ้าอีกรอบนึงบ๊ายบาย